สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาดูลอบซิ่งดักกบที่เราดักไว้เมื่อวานนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เอ้า มีตัวครับ ตัวครับนี่ หนึ่งตัวครับ หนึ่งแต้ม ไปครับ เราไปดูลอบดักกบต่อไปนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ มีตัวอยู่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ไปครับ ไปดูลอบซิ่งอีกอันหนึ่งนะครับ ไว้ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ไปชมครับ โอ้ เหมือนจะมีตัวครับ โอ้ สองตัวครับ โอ้โห ใหญ่ด้วยครับ ได้ตัวอยู่นะครับ เหยื่อก็จะเป็นขี้ปลานะครับ ไส้ปลานะครับ กับปลาหมอเป็นๆ นะครับ เหยื่อ หนึ่งครับ ตัวนะครับ ตัวที่สองครับ โอเค มาครับ ดูอีกอันหนึ่งครับ ลุ้นกันครับ มีตัวหรือเปล่า ไม่มีตัวนะครับ นี่ออกไปครับ มาครับ เรามาดูลอบซิ่งอันต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ลุ้นก่อนครับ โอ้ นิ่งเลยครับ เหี่ยวอีกแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้นะครับ มาดูอันใหม่ครับ อีกอันหนึ่งครับ อันสุดท้ายครับ มีตัวหรือไม่มีครับ นิ่งครับ นิ่งอีกแล้วครับ โอ้ มีตัวครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ก็เป็นลอบดักกบอันสุดท้ายนะครับ วันนี้ ดักไปแปดอันนะครับ ได้กบมาทั้งหมดห้าตัวนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ ไว้ติดตามกันใหม่นะครับ EP ต่อไป สรุปกันอีกทีนะครับ วันนี้ได้กบอยู่ห้าตัวครับ พอได้ทำกับข้าวครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ